สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึง สถานการณ์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี 2025 นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้นะครับผมมองดูว่าเป็นปีที่เศรษฐกิจฝืดนะเศรษฐีเนี่ยจะรวยลดนะครับแล้วก็เป็นทุกข์ได้นะ หากความ นะที่ผมติดตามแล้วคาดการณ์นะว่าปัญหาที่สะสมหมักหมมมานานเนี่ยอาจจะมาฝีแตกในปี 2025 นี้นะครับเรียกว่ากรรมสนองสำหรับคนจำนวนมากนะครับในโลกที่ใช้วิถีชีวิตการกินใช้บริโภคกันเนี่ยเกินเลยความจำเป็นไปมาก สร้างปัญหาหนี้สินสะสมกันในทุกด้านนะครับทั้งในภาครัฐเอง นะในส่วนของเอกชนการลงทุนแล้วก็ในครัวเรือน ท่ามกลางการ disruption นะครับของเทคโนโลยีนะการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับนะเมื่อยุคดิจิตอลมาถึงเนี่ย ทำให้หลายธุรกิจนะครับหลายภาคส่วนเนี่ยถูกผลกระทบอย่างหนัก หลายธุรกิจนะครับที่ เรียกว่าเคยรุ่งเรืองในศตวรรษที่แล้ว นะก็จะกลายเป็นดาวร่วงนะครับในศตวรรษนี้แล้วก็มีการนะปิดกิจการลดขนาดนะปลดลดคนไปเป็นจำนวนมากนะครับเกิดสภาวะการตกงานว่างงานในปี 2024 นะเพิ่มมากขึ้น และดูเหมือนนะครับถ้าสถานการณ์ต่างๆเนี่ย นะครับไม่ดีขึ้นนะครับ โอกาสในปี 2025 เนี่ยอาจจะหนักกว่าในปี 2024 อย่างแน่นอนเลยนะครับ คือการตกงานว่างงานจะมีเยอะขึ้น ก็จะยิ่งซ้ำเติมนะกำลังซื้อที่ลดลงไปอีกนะของโลกนะจากการรัดเข็มขัด นะปัญหาเงินเฟ้อในช่วงเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้นะครับ สภาวะแบบนี้นะครับเรียกว่า Great Depression 2.0 ก็ไม่น่าจะผิดนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ยมันโตต่ำกว่าศักยภาพ ที่มันควรจะมีศักยภาพเป็นไปได้นะที่เคยเป็นมานั่นเอง ยิ่งหากปี 2025 นะครับเกิดฝีแตก เศรษฐกิจสหรัฐนะครับ เรียกว่าเกิดสภาวะ เรียกว่าลงจอดแบบ hard landing อ่ะ นะเครื่องบินลงจอดแบบกระแทกเลยนะ hard landing นะไฟลุกท่วมอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นนะเกิดการ crash ร่วงลงมา อย่างแรงด้วยแล้วเนี่ยนะครับยิ่ง ซ้ำนะ Great Depression 2.0 เนี่ยให้หนักขึ้นไปอีกนะเรียกได้ว่าในปี 2025 เนี่ย อาจจะเป็นปีที่เศรษฐกิจฝืดนั่นแหละ นะครับเศรษฐีเองเนี่ยก็จะรวยลดลงนะ หรือบางคนเนี่ยจะรวยแบบหายไปเลยนะเป็นทุกข์กันมากได้เรามาระวังตัวกันให้ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ